ขอนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอกราบถวายความเคารพ พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูปด้วยความเคารพ สำหรับวันนี้ ตัวกระผม พระครูรัตนปัญญาวิเทศ เจ้าอาวาสวัดรัตนปัญญาเมืองวินโดมา มลรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พทบ. คณะครุศาสตร์ รุ่น 33/2530 จะได้มากล่าวแสดงความรู้สึก ในโอกาส ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ครบรอบ 134 ปี มหาจุฬา ให้อะไรแก่เราบ้าง 1. ให้ความรู้ คู่คุณธรรม 2. ให้สิ่งเลิศล้ำทางการศึกษา 3. ให้ความสำนึก ในกิจการงานนานา 4. ให้คุณค่าสร้างสิทธิชีวิตงาม 5. ให้ทางเดินงดงามและแจ่มใส 6. ให้เราได้สังคม ที่กว้างขวาง 7. ให้รู้จักตนเองทุกโมงยาม 8. ให้รู้ความกตัญญูผู้มีคุณ นี่คือสิ่งที่ ข้าพเจ้า ได้รับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยเฉพาะสถาบันแห่งนี้ สร้างคน สร้างชาติสร้างพระศาสนา มจร.สร้างคนและสร้างชาติ มจร.ผงาด ในธรรมนำศักดิ์ศรี มจร.สร้างคนให้มีดี มจร. 134 ปี นำให้ใจเบิกบาน มจร.ยึดมั่นในหน้าที่ มจร.ช่วยชี้ให้สุขสาร มจร.มุ่งมั่นในอุดมการณ์ มจร.สร้างฝันให้ศิษย์ทุกคนเอ่ย นี่คือสิ่งที่ เป็นความรู้สึก ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี กับความสำเร็จ ที่ผ่านมา โดยเฉพาะ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ สร้างคน สร้างพระ สร้างงานพระศาสนา เข้าสู่สังคมได้มากมายยิ่งนัก กระจายไปทั่วโลก ในฐานะที่เป็นศิษย์ เก่าของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะก็ขอ ให้สถาบันแห่งนี้ อยู่คู่กับ โลกนี้ไปตราบนานเท่านาน เอิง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  สถาบัน สร้างคนและสร้างชาติ เด่นผงาด สง่ามีราศี มหาจุฬาสถาบันสร้างคนดี เป็นเครื่องชี้นำทางสว่าง ใจมจร เป็นแม่แบบ ที่มั่นคง มหาวิทยาลัยทรงเบิกบานและแจ่ม ใส ให้ปัญญาความรู้และวินัย ฝึกฝนให้ผู้เกี่ยวข้องเป็นคน ดี134 ปี เวียนมาจบ ครบรอบแล้วมจรแน่แนว ในศักดิ์ศรี สร้างผลงานสร้างคน พ้นทวี สมกับที่เป็นแบบพิมพ์ที่ดี งาม ศิษย์ไกลใกล้ดีใจในวันนี้134 ปีครบรอบมจร ใน สยาม จงช่วยกันเชิดชู ให้งดงาม ทุกโมงยามมวลศิษย์กตัญ ญู ขอมวลศิษย์ ทั้งหลาย จงช่วยคิด สร้างดวงจิตให้มันไม่อดเนื้อสู้ มีพลังกายใจ ช่วยค้ำชู ให้สถาบันเราอยู่คู่โลกา ขอพระคุณครูอาจารย์ผู้สั่งสอน ให้วิชาเป็นอาภรณ์แก่ศิษย์ นาง เดินก้าวไกล สู่โลกกว้างด้วยวิชา มหาจุฬาสร้างคน ให้เรือง รองมจรยังคงอยู่คู่โลกา เป็นคุณค่าทางใจ ไทยทั้ง พ้อง ศิษย์ทั้งมวลร่วมจิตคิดประคอง รวมฉลองมจรด้วยใจ จริง ขอแสดงความยินดีในครั้งนี้ ให้มวลศิษย์ ยินดีทั้งชาย หญิง รักสถาบันของเรา ด้วยใจจริง มจร คือสิ่งดีประเสริฐ เลิศคุณ เอ่ย